สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมกับคลิปสอนแต่งหน้าแบบง่ายๆสำหรับคุณผู้ชายนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่ผมตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อ การเขียนคิ้วของผู้ชายโดยเฉพาะเลยนะครับด้วยความที่เราเป็นคนที่คิ้วบางนะครับผมก็เลย ชอบหาผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆที่มันใช้แล้วดูเป็นธรรมชาติแล้วก็อยากเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับผมว่าต้องทำยังไงนะครับให้คิ้วของเราเนี่ย มีความหนาขึ้นถูกขึ้นแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติด้วยนะครับผมยังไงเดี๋ยวไปดูนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับก็ใช้แค่ สามอย่างนะครับผมรวมแปรงปัดคิ้วก็เป็นสี่อย่างก็อย่างเช่นเคยนะครับก็มีมัสคาร่าหนึ่งอันนะครับผมสีดำแต่ว่าแนะนำว่ามัสคาร่าเนี่ย ขออันที่แห้งๆหน่อยก็ได้ครับเพราะว่าถ้าซื้อใหม่ๆเนี่ย มันจะเลอะแล้วก็มันจะมันจะปั่นยากนะครับผม เหมือนเดิมครับแว็กเขียนคิ้วของ Boy Toys นะครับผมแล้วก็อายแชโดว์สีดำนะครับของอะไรก็ได้นะครับผมที่หาได้ตามท้องตลาดนะครับครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม ก็เริ่มจากตัวแรกนะครับเดี๋ยวทำให้ดูทีละข้างแล้วกันนะครับผมจะได้เห็นความแตกต่างนะครับ ก็ตัวแรกก็เหมือนเดิมครับที่ผมใช้ผลิตภัณฑ์แว็กเขียนคิ้วของผู้ชายนะครับของ Boy Toys ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเนื้อแว็กซ์ ก็อันนึงนะครับซื้อมาก็ใช้ได้นานเป็นปีเลยนะครับผม เปิดออกมานะครับ นี่ก็จะเป็นสีดำแบบนี้ แล้วก็ใช้นิ้วแตะลงไปนะครับ นิ้วก้อยก็ได้ครับผม แตะไปไม่ต้องเยอะนะครับแล้วก็ เราก็ลากไปที่หางคิ้วก่อนนะครับให้หางคิ้วเข้มตรงนี้นะครับ อืม พอแตะหางคิ้วเสร็จปุ๊บ มันก็จะอ่อนลงนะครับเราก็มาแตะที่หัวคิ้วสักนิดนึงหัวคิ้วไม่ต้องเข้มมากนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องลงมัสคาร่าอีกทีนะครับผม อืม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมความแตกต่างนะครับผมของสองด้านนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับนิ้วก้อยแตะนะครับ อืม ประมาณนี้ ไปอีกด้านหนึ่งนะครับ อ่า มาดูกันนะครับ แล้วก็ลงไป ที่เหลือก็มาแตะหัวคิ้วนิดนึงครับ อืม จะได้ประมาณนี้นะครับผม ให้ดูชัดๆนะครับก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะเข้มขึ้นนะครับ อืมขั้นตอนต่อไปนะครับก็ใช้อายแชโดว์สีดำนะครับของอะไรก็ได้นะครับที่ทุกคนมีนะครับ หาตามท้องตลาดได้เลย ก็แปรงนะครับผมเขียนคิ้วเล็กๆนะครับก็แตะสีดำไปนะครับนิดนึง แต่ย้ำว่าแตะนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่ามันยังไม่ดำเราก็ค่อยแตะเพิ่มนะครับอืมแตะมาปุ๊บ เน้นเขียนที่หางคิ้วนะครับตรงที่ ดูคิ้วดูบางๆแล้วก็แต้มลงไปนะครับ ค่อยๆลากเบาๆค่อยๆเกลี่ยนะครับผม อืม เหมือนเราเติมเต็มในจุดที่มันบางๆอะครับผมให้คิ้วมันดู แน่นขึ้นนะครับแล้วก็ดู ไม่หลอกนะครับเป็นธรรมชาติ อืมถ้าเกิดว่ามันเกินไปเราก็ สามารถที่จะ เกลี่ยออกได้นะครับเช็ดออกได้นะครับข้างๆประมาณนี้นะครับ ก็แตะไปอีกข้างเหมือนกันนะครับสีดำก็ แตะไปอีกข้างหนึ่งที่หางคิ้วนะครับอืม เติมเต็มนะครับผม อืม ก็เติมทีละนิดนะครับผมถ้า เรายังรู้สึกไม่ชำนาญก็แตะทีละนิดทีละนิด แล้วค่อยเติมไปนะครับเพราะว่าถ้าแตะมาเยอะเดี๋ยว มันจะดูดำสนิทไปนะครับ อืม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สังเกตได้ว่าตอนนี้คิ้วจะดูเข้มขึ้นแล้วนะครับอืมเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ ทั้งสองด้านจะดูเข้มแบบมีเส้นขนนะครับแล้วก็ ดูไม่หลอกนะครับอืม เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็ มัสคาร่าที่ผมบอกไปนะครับ เน้นมัสคาร่าที่แห้งๆหน่อยนะครับผมที่ใช้งานมาแล้วสักระยะหนึ่งนะครับ อันนี้ใช้ปัดหัวคิ้วแล้วก็ปัดที่ปลายปลายคิ้วให้เส้นขนดูเรียงเส้นนะครับดูเป็นเป็นกลุ่มๆสวยงามนะครับผมนี่ เอาออกมาแล้วก็ปาดนิดนึงนะครับ มันจะได้ไม่เป็นก้อนนะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะต้องฝึกทำบ่อยๆนะครับเพราะว่า บางคนบอกว่า ปัดแล้วมันแบบมันดูหลอกมันดูเข้มอะครับใช่เพราะว่าบางทีถ้าเราปัดลงมือหนักๆไปมันจะดูหลอกแล้วก็มันจะดูเป็นก้อนเยอะไปนะครับผม ก็เน้นปัดที่หัวคิ้วก่อนนะครับ ดูนะครับ ปัดให้มือเบาที่สุดนะครับแล้วก็ เน้นปัดขนคิ้วขึ้นนะครับปัดขึ้นด้านบนนะครับ อ่าตั้งแต่โคนมาด้านบน นี่นะครับอืม ประมาณนี้นะครับพอเราปัดคิ้วขึ้นปุ๊บมันทำให้เส้นขนเรียงเส้นคิ้วเรียงสวยแล้วก็ ทำให้ดูแบบว่าเป็นกลุ่มสวยงามนะครับทีนี้เราก็ค่อยๆจัดที่ปลายปลายคิ้วนะครับ อ่าเมื่อก่อนจริงๆอ่ะผมใช้เฉพาะ ตัวแว็กซ์นะครับผมที่เป็นเขียนคิ้วตัวแว็กอย่างเดียวก็ดีเหมือนกันครับแต่ว่าเทคนิคที่อย่างที่ผมต้องใช้มัสคาร่าทับลงไปเนี่ยเพราะว่าเวลาเราทำงานหลายๆชั่วโมงใช่ไหมครับช่วงระหว่างวันนะครับหน้าผมจะเป็นคนหน้ามันมาก แล้วทีเนี้ยพอหน้ามันปุ๊บในส่วนที่เราทาไปอ่ะมันจะเหมือนอ่อนๆลงนะครับผมก็เลยใช้วิธีการทับมัสคาร่าลงไปเพื่อให้มันอยู่ได้ ถึงแม้ว่าสีของตัวพื้นสีดำเนี่ยจะอ่อนไปแล้วแต่ว่าตัวมัสคาร่าที่ทำให้เส้นขนหนาเนี่ยก็ยังคงอยู่ครับจึงทำให้คิ้วเราเนี่ย ดูดีตลอดทั้งวันนะครับผม เดี๋ยวไปทำอีกข้างนะครับ ยังไงดูคลิปแล้วก็คุณผู้ชายนะครับ ผมลองหยิบอุปกรณ์ขึ้นมาแล้วก็ทำช้าๆไปพร้อมกันก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะไม่ตัดต่อแล้วก็ย่อคลิปให้สั้นนะครับ ก็เป็นคลิปเต็มๆเลย ที่สามารถดูแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันได้นะครับ มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับผม เหมือนเดิมครับ ปัดตั้งแต่โคนขึ้นไปนะครับ ไม่ต้องกดลงไปให้ถึงฐานของผิวนะครับ ผมก็ ปัดไปนะครับ อืม ตั้งแต่หัวคิ้วไปหางคิ้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเลอะนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งเช็ด รอสักแป๊บนึงให้มันแห้ง แล้วก็เราค่อยเอาคอตตอนบัดก็ได้นะครับ ผมมาเขี่ย ตรงที่มันเป็นก้อนๆออกนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม อืม อันนี้อาจจะดูเข้มนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมอย่างที่บอก ใช้กล้องมือถือถ่ายนะครับ ก็อยากให้เห็นภาพชัดๆนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะ เราสามารถที่จะ drop สีให้มันอ่อนลงกว่านี้ได้นะครับ ผมก็มัสคาร่าแล้วก็แตะเบาๆก็ได้ แล้วก็ลดตัวอายแชโดว์สีดำลงนิดนึงมันก็จะได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครแต่งไปแล้วแล้วก็ขี้เกียจลบทำใหม่นะครับ เทคนิคก็คือว่า ใช้แป้งฝุ่นแตะไปที่คิ้วเหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้คิ้วเราเนี่ยดูเบาบางลงนะครับ อืม ครับหลังจากที่เราแต่งคิ้วกันเสร็จแล้วนะครับผม finish look อ่า look ที่เขียนคิ้วเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ดูเห็นความแตกต่างตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างคิ้วบางนะครับ ก็ทำให้ดูคิ้วดูหนาขึ้นนะครับ แล้วก็ว่ามันดู ดูโอเคเลยทีเดียวนะครับผม ถ้าใครคิดว่ามันเข้มไปก็เหมือนเดิมครับ เทคนิคที่ผมใช้ทุกทุกทุกคลิปนะครับ ก็คือเราใช้แปรงแตะแป้งฝุ่นนะครับ แล้วก็ปัดไปนะครับผม อืม แบบนี้นะครับ เพื่อให้สีสีดำเนี่ยมัน drop ลงนะครับผม ปัดไปเลยนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับผม ก็จะทำให้สีคิ้วเนี่ยดูอ่อนลงได้นะครับ ถ้าเราคิดว่ามันเข้มไปนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณเช่นเคยนะครับ ที่คอยติดตามให้กำลังใจกันตลอดนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมก็พยายามจะหาเทคนิคในการแต่งหน้าคุณผู้ชายนะครับด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้มาแชร์กันอีกนะครับผมเพราะว่า คุณผู้ชายหลายๆท่านก็ ที่อ่านคอมเมนต์มานะครับ ก็แต่งตาม กันนะครับ ก็แต่งได้บ้างไม่ได้บ้างเราก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าใหม่ๆก็อาจจะแบบ ยังไม่ค่อยชินนะครับ ก็ฝึกๆกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวยังไงก็ทำได้แน่นอนครับ ขอให้ตั้งใจจริงๆนะครับผม ยังไงรอติดตามคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ